จะเกิดอะไรขึ้นค่ะเมื่อทางพระเอกซันวงศธรเนี่ยไปช้อปปิ้งนะคะอ้าวแค่ช้อปปิ้งเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยแล้วมันเป็นอะไรจริงไหมคะใช่ค่ะช้อปปิ้งเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่ว่ามีคนโฟกัสที่จุดจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมอ่าพอพูดมาแบบนี้หลายคนอยากรู้จักแล้วค่ะว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรนี่นะคะล่าสุดเนี่ยทางพระเอกซันวงศธรเนี่ยไปช้อปปิ้งเนาะแล้วก็พร้อมกับโพสต์รูปภาพกับแคปชั่นแบบนี้ค่ะบอกว่าซื้อนิดๆหน่อยๆเองที่เหลือแม่ค้าขายให้ครับนี่นะคะก็เป็นโพสต์รูปภาพธรรมดาแล้วก็แคปชั่นนิดหน่อยนะคะหลายคนอาจจะคิดว่าเออมันก็ไม่เห็นมีอะไรใช่ค่ะมันไม่มีอะไรนะคะแต่มันมีชาวเน็ตท่านหนึ่งนะคะเขามาโฟกัสตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนมากมายนะคะในโลกสื่อโซเชียลเพราะว่าเขาก็ถกเถียงกันมานานสำหรับเรื่องเรื่องนี้นั่นเองค่ะทางพระเอกซันเนี่ยก็มีการซื้อของไปฝากทางคุณแม่แพรวพราวด้วยนะคะแต่มีคนคอมเมนต์ค่ะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยพระเอกซันไม่มีอะไรเลยค่ะแล้วก็บอกว่าพวกเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะก็ไม่มีแต่ว่าตอนนี้มีทั้งรถค่ะรถยนต์มีทั้งแบรนด์เนมนะคะแล้วหมายความว่าอย่างไร แฟนคลับทุกๆคนโปรดลงความเห็นด้วยค่ะประสันอ่ะแฟนคลับทุกคนโปรดลงความเห็นด้วยค่ะคิดว่ายังไงคุณผู้ชมคอมเมนต์ได้นะคะคิดว่ายังไงกับคนคนนี้เขาอาจจะถามทุกคนก็ได้นะว่าอ่ะแต่ก่อนพระเอกซันไม่มี ของแบรนด์เนมใช้หรอ ใส่เสื้อผ้าไม่มียี่ห้อหรอหรือยังไงหรือไม่มีรถยนต์ไม่นะคะทุกคนค่ะเขาก็มีมาของเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะว่าเขาไม่ใช่คนโนเนมนะคะเขาเป็นพระเอกลิเกนะคะเป็นพระเอกละครช่องดังเลยนะคะเขาไม่ใช่คนโนเนมที่เข้ามาในชีวิตของคุณแม่แพรวพราวนะคะคุณผู้ชมค่ะคุณแม่แพรวพราวเขาได้แฟนเด็กแล้วก็คิดว่าคนนั้นเนี่ยจะมาเกาะกินหรือเปล่านะคะนู่นนั่นนี่ไม่ทำอะไรหรอไม่นะคะคุณผู้ชมค่ะที่จริงเนี่ยทางพระเอกซันตั้งแต่เข้ามาในชีวิตแม่แพรวก็เรียกได้ว่ามันมีอะไรที่ดีขึ้นหลายๆอย่างเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งความสุขเนาะ ครอบครัวนะคะมีชีวิตชีวาขึ้นนะคะหลายๆอย่างนะคะตั้งแต่พระเอกซันเข้ามานะคะแม่แพรวเขาก็พูดตลอดว่าเอ้ยทำไมไม่เจอเธอให้เร็วกว่านี้แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะถึงแม้อายุจะห่างกันมากแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคปัญหาแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าเราคบกันเนี่ยรักกันที่ใจเนาะความเข้าอกเข้าใจกันมอบความรักให้แก่กันแม้จะอายุต่างกันสักเท่าไหร่ก็ตามมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเราไม่ได้ติดใจที่ตรงนั้นถ้าเราเลือกที่จะเดินทางร่วมกันแล้วจริงไหมคะคือพระเอกซันก็รู้เลยค่ะว่าทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยมีดราม่าเยอะแต่เขาไม่เคยคิดจะถอยเลยนะคะถึงแม้เขาจะเจอดราม่าไปด้วยก็ตามแต่เขาไม่เคยคิดจะถอยเลยค่ะนี่นะคะพระเอกซันเนี่ยเขาไม่ได้คนที่เขาไม่ใช่คนที่มาเกาะแม่แพรวกินตั้งแต่เข้ามาเขาก็พาทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะเปิดเปิดด้อมคู่เนาะมีด้อม เอส พี นะคะ แล้วก็มี The เอส พี Band นะคะ อีกอย่างเนี่ยก็ทำวงร่วมกันอยู่แล้วเนาะก็คือ ฝึกร้องเพลงอีสานเพลงลูกทุ่งนะคะตอนนี้ก็ถือว่าฝึกมาเนี่ยเก่งมากๆแล้วก็พัฒนาการดีมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะขยับขึ้นเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะแต่อนาคตต้องดังต้องปังกว่านี้ค่ะถึงแม้ตอนนี้อาจจะยังรู้สึกว่าเอ้ยมันยังแข็งๆหรือว่ามันยังไม่ perfect นะคะก็แน่นอนค่ะเพราะว่าพระเอกซันเนี่ยเขาไม่ใช่คนอีสานนะคะจะให้มาร้องเพลงลูกทุ่งแล้วมันแบบไพเราะเหมือนคนบ้านเรามันก็เป็นไปไม่ได้เนาะร้องหมอลำมันก็ยังไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นนะคะก็ต้องใช้เวลาหน่อยตอนนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะอีกอย่างก็มีวงลิเกนะคะถึงแม้จะ ไม่ได้แบบ ดูแลเป็นหลักอาจจะเป็นคุณพ่อดูแลช่วยนะคะแต่สุดท้ายก็ต้องเป็น คนที่ดูแลแล้วก็ควบคุมเป็นหัวหน้าวงอยู่ดีนะคะอีกอย่างนะคะก็จะมีเพิ่งทำวง The เอส พี Band ไปเนาะตอนนี้นะคะก็น่าจะเป็น ช่วงฤดูกาลแรกในการเปิด The เอส พี Band แต่ยังไงก็ต้องปังแน่นอนนะคะก็พากันทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเนาะส่วนหลายๆอย่างที่เริ่มได้เริ่มมีก็เพราะว่าเขาขยันทำงานนะคะเขาขยันที่จะออกคอนเสิร์ตขยันที่จะ ทำกลุ่มปอกกลุ่มปิดนะคะให้แฟนคลับได้ร่วมสนุกกันอยู่บ่อยครั้งนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็แฟนคลับสนับสนุนนะคะสนับสนุนด้อมบ้านด้อม เอส พี นะคะคือเขาแบบรักแล้วก็ support อยู่เสมอเนาะทำให้เขาสองคนมีทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าแต่ก่อนไม่มีอะไรเขาก็มีเหมือนกันแต่แค่คุณยังไม่รู้จักหรือเปล่าหรือคุณยังไม่ได้ติดตามเหมือนตอนที่เขาเข้ามาในชีวิตของผู้หญิงแพรวพราวแสงทองคนนี้หรือเปล่านะคะคุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งตัดสินเพียงแค่แบบเห็นแค่นี้แล้วรู้สึกว่าแต่ก่อนเขาไม่มีอะไรนะคะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่จะไม่มีอะไรเขาเป็นพระเอกลิเกแล้วก็เป็นพระเอกละครช่องดังเลยนะคะจะไม่มีอะไรได้ยังไงจริงไหมคะเขาทำงานมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะถึงแม้อายุเขาจะน้อยแต่เขาก็ทำงานมาหลายปีแล้วนะคะไม่ใช่เพิ่งจะมาเริ่มสร้างตัวแล้วก็เข้ามาในชีวิตของผู้หญิงคนนี้เลยนะคะอย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะคะเขาก็มีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะเรามาดูกันค่ะว่าจะมีคนตอบคอมเมนต์ยังไงกันบ้างเมื่อมีคนบอกว่าสมัยก่อนทางพระเอกซันไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งไม่ จนกระทั่งมาเจอทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะ บางคนบอกว่าสภาพอย่างคุณรู้จักแบรนด์เนมด้วยเหรอคะตามน้องตั้งแต่ไมค์ทองคำก็เห็นน้องใส่แบรนด์เนมนะคะหรือคุณไม่รู้จักเออ พูดแบบนี้หมายความว่าไงคะตอบมาด้วยนะคะอยากรู้ครับผม คุณรู้ได้ยังไงคะว่าเขา ไม่มีอ่าเขายังมีอะไรอีกเยอะรอดูนะ อย่ามายุ่งอะไรกับเขาเลยค่ะคุณนะคะไม่เห็นพระเอกเขาทำงานหรอคะออกจะปังบางทีก็ต้องมีสติบ้างนะอืมจริงไหมคะคุณผู้ชม เขาก็เก่งขยันนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี คอยสนับสนุนตลอดทำให้นะอ่ามีนั่นมีนี่ ดาราศิลปินคนทั่วไปเนี่ยก็มีแปลกตรงไหนอ่ะจริงไหมคะคุณผู้ชมคะเขาก็มีคน support มีแฟนคลับมี เอฟ ซี นะคะมีด้อมฮักบ้านฮักบ้านใจเนาะพี่ดอกค่ะบอกภาษาตามบ้านเฮาเนาะเพิ่นก็มีแบบนี้อยู่แล้วนะคะ คืออย่างบ้าน เอ บี อย่างเงี้ยเขาก็มีนะคะ คือมันมีเกือบทุกๆบ้านแล้วก็สนับสนุนกันตลอดนะคะ อีกอย่างเขาก็ขยันเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมขายังมีบริษัทของตัวเองที่ต้องดูแลเนาะอย่างอย่างเช่นบริษัทที่คอยดูแลร่วมกับทางคุณแม่แพรวพราวนะคะที่แม่แพรวพราวเขาเปิดตอนนี้นะคะก็คือลิปแมทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแลร่วมกันตอนนี้ก็จะเป็นดองกันแล้วค่ะคุณผู้ชมพูดง่ายๆมันก็ต้องแบบเอื้อเฟื้อกันอยู่แล้วเพราะทางพระเอกซันเนี่ยเขาเก็บตังค์ทุกบาทนะคะที่ได้จากอ่า เอฟ ซี หรือว่าจากการสนับสนุนจากแฟนคลับเขาเก็บไว้กับคุณแม่แพรวพราวอยู่แล้วนะคะที่เป็นแบบมาลัยน้ำใจอย่างเงี้ยก็เก็บไว้กับทางคุณแม่แพรวพราวอยู่แล้วอะค่ะเพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องอยู่ด้วยกันใช้ด้วยกันอยู่ดีนะคะเพราะยังไงปีนี้นะคะก็ต้องแต่งงานเข้าประตูวิวาห์อยู่แล้วสุดท้ายก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ไม่มีความจำเป็นอะไรที่เราต้องแบบว่ารู้สึกว่าชายคนนี้มาเกาะผู้หญิงที่ชื่อแพรวพราวเลยค่ะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยเนาะเราเห็นเขามีความสุขเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาก็เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันดีนะคะแล้วก็พากันสร้างนู่นสร้างนี่เนาะคุณผู้ชมค่ะพระเอกซันเข้ามาในชีวิตของคุณแม่แพรวพราวมันก็ดูมีความสุขดีนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะตอนนี้ก็มีงานเข้ามาอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดก็ได้ยินข่าวมาว่าได้ไปทัวร์ที่ประเทศเกาหลีนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่เห็นไหมก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่บ่อยแล้วก็ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยนั่นเองนะคะถ้าไม่ปังเนี่ยจะได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตบ่อยขนาดนี้ไหมคะเออก็คงไม่ได้บินไปบ่อยขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าคิดแต่ว่าเอ้ยไม่ดังไม่ปังไม่ค่อยมีคนดูนู่นนั่นนี่ถ้าไม่มีคนดูนะคะเขาจะจ้างไปทำไมจริงไหมคะถ้าจ้างไปแสดงว่าต้องมีคนแบบพึงพอใจที่จะดูแล้วก็อยากดูมากๆค่ะคุณผู้ชมอะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งตัดสินใจใครนะคะเพียงแค่คุณเห็นเขาเพียงแค่น้อยนิดแต่คุณยังไม่ได้รู้จักเขาทั้งหมดนั่นเองนะคะคุณผู้ชมยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันค่ะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ